ดีค่ะ วันนี้พามาเก็บยอดมะม่วง สายพันธุ์ยายกล่ำนะคะ เป็นมะม่วงที่มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้มานะคะ ต้นนี้นะคะก็จะเป็นกิ่งตอนนะคะที่ปลูกไว้ในกระถางนะคะ กระถางคือใบเล็กมากนะคะ รากน่าจะลงดินไปแล้วนะคะ ต้นก็จะประมาณนี้นะคะ เริ่มสูงแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเก็บยอด เก็บยอดแบบนี้นะคะ พันด้วยพาราฟิล์มนะคะ เพื่อที่จะไปเสียบยอดนะคะ เดี๋ยวตามไปดูวิธีการเสียบยอดกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับต้นตอที่เรานำมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นมะม่วงป่านะคะ ที่เราเพาะเมล็ดไว้นานแล้วนะคะ หลังจากที่เราเตรียมต้นตอไว้แล้วนะคะ เราก็จะทำการตัดยอดออกนะคะ นี่ก็คือยอดของต้นตอที่เราตัดออกนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะทำการแต่งแผลนะคะ เนื่องจากที่เราตัดไปตะกี้นะคะ ก็แผลจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เราก็จะมาทำการแต่งแผลให้สวยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะผ่าลงตรงกลางเลยนะคะ เราจะผ่าแผลประมาณหนึ่งใบมีดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเหลายอดพันธุ์ดีนะคะ ให้เป็นลิ่มแบบนี้นะคะ พันธุ์ดีก็คือเป็นมะม่วงสายพันธุ์ยายกล่ำนะคะ ที่เรานำมาจากต้นตะกี้นะคะ แล้วก็พันด้วยพาราฟิล์มนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเหลา เหลาให้เป็นลิ่มประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำยอดพันธุ์ดีที่เราเหลาไว้เมื่อกี้นะคะ มาเสียบลงตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ เสียบลงตรงกลางนะคะ ถ้ายอดพันธุ์ดีมีขนาดเล็กกว่าต้นตอนะคะ ก็ให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะคะ จากนั้นก็พันแผลด้วยพาราฟิล์มนะคะ ดึงให้ยืดแบบนี้นะคะ เพื่อจะได้แน่นนะคะในการพันนะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้พาราฟิล์มนะคะ พันทับแผลไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้แน่นนะคะ ติดป้ายชื่อแล้วก็เขียนวันที่ที่เราเสียบยอดไว้ด้วยนะคะ จะได้ทราบว่าเราเสียบยอดไปเมื่อวันที่เท่าไหร่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำไปตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ วันนี้เราเสียบไว้สองกิ่งสองต้นนะคะ นี่ก็คือแผลที่เราเสียบไว้นะคะ พันด้วยพาราฟิล์มเรียบร้อยติดป้ายชื่อเรียบร้อยนะคะ มีอยู่สองต้นนะคะ นี่ก็คืออีกต้นหนึ่งที่เราเสียบวันนี้นะคะ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ก็จะมียอดทะลุขึ้นมาใหม่นะคะ ยอดทะลุพาราฟิล์มขึ้นมาใหม่นะคะ คลิปหน้าจะมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ เสียบยอดมะม่วงสายพันธุ์ยายกล่ำค่ะ สวัสดีค่ะ